สร้างชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวด้วยทางลัดระดับโลก EP ที่ 39 ค่ะ หยุดคิดถึงหนี้ หยุดคิดถึงอะไรที่มันจะดึงเราลง ให้คิดถึงแต่สิ่งที่ปรารถนา 3 เทคนิคการปล่อยวาง และเชื่อใจผลลัพธ์เกิดไวแน่นอน คุณต้องเชื่อให้มากพอว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาอยู่ข้างเราเสมอ เชื่อให้มากพอ สิ่งที่เรานับถือเขาอยู่ข้างเราตลอดเวลา เชื่ออยู่ในหัวใจอย่างลึกๆ เชื่อแบบไม่เอ๊ะ เชื่อแบบไม่ต้องถาม ผลลัพธ์มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เปลี่ยนอารมณ์ที่วิตกกังวล ไปทำเรื่องที่เราสบายใจ ตื่นเช้ามาขอบคุณร่างกาย ใส่โปรแกรมคำพูดที่อยากได้ และลืมเรื่องที่คุณกังวลไปเลย ไม่ต้องไปคิดถึงสิ่งที่ปรารถนาจะมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวมาเอง ถ้าเรารอ รอยังไงก็ไม่มา เปลี่ยนอารมณ์ไปทำอะไรอย่างอื่นที่เราสนุกและมีความสุข เล่นดนตรี เล่นกีฬา เล่นกับน้องหมาและน้องแมว ทำในสิ่งที่เรามีความสุข ให้คิดว่าการลังเลสงสัย พลังลบทั้งมวลคือโรคร้าย ถ้าเราเผลอคิดเราอาจจะเสียชีวิตได้ จักรวาลติดต่อเราผ่านอารมณ์และความรู้สึก ฉะนั้นต้องไม่ลังเลสงสัย หรือปล่อยอารมณ์ไปกับเรื่องราวลบๆ เพราะนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราไม่สำเร็จ